แพตตี้อวดหน้าสดเปิดเหม่งสู้กล้องชวนใจละลาย สมเป็นขวัญใจชาวเน็ตทั่วประเทศไทยเลยก็ว่าได้สำหรับนางเอกหน้าสวยแพตตี้อังสุมาลิน เพราะไม่ว่าจะทำอะไรหนุ่มๆก็พร้อมจะ support ตามกดไลค์คอมเมนต์ตลอดเวลา ล่าสุดสาวแพตตี้ได้โพสต์ภาพแจกความสดใสโชว์หน้าสด เปิดเหม่งรับทรัพย์พร้อมแคปชั่นว่า เปิดเหม่งให้สว่างไสวเผื่อพี่จะเปิดใจให้หนูบ้าง และไม่ผิดหวังอีกเช่นเคย หนุ่มๆตามกดไลค์คอมเมนต์แซวสนั่นออนไลน์ อาทิเช่น หนูก็อยู่ในใจพี่แล้วนี่คะ หรือหมายถึงพี่คนไหนอีก ต่อให้เหม่งเป็นห่วงเฟยหง เขาก็รักเตงค่ะ หนูระวังไม่สบายนะคะ เดี๋ยวพี่เช็ดผมให้หนูเองค่ะ หรืออาบน้ำเสร็จก็รีบออกมานะครับ รอนานแล้วเนี่ย หัวใจพี่เปิดกว้างเว้นที่ว่างไว้เพื่ออัง เหม่งทั้งหัวพี่ก็จะรักไม่แปรเปลี่ยนจ้า ชอบยาสระผมที่เขาซื้อให้ไหมที่รัก เป็นต้น